Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบูมกับหว่องค่ะ
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีครับทุกคน
ตอนแรกวันนี้เราจะไม่ถ่ายเลยเพราะ
ข้างบนทำห้องเหรอครับ
คือเมื่อเช้าพอบูมลงไปอ่านอะโอ้โหเขาทำแบบเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เธอคือถ้าเราไม่ถ่ายแล้วเราเอาไปถ่ายข้างนอกก็ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนอะช่วงนี้คือมันเงียบก็เลยอะงั้นเดี๋ยวขอช่วงขอตอนนี้หน่อยเวลานี้หน่อยอะไรเงี้ยรีบถ่ายวันนี้เรามาทำเพลงใครครับหว่อง
วันนี้เรามาทำเพลงใหม่ไหมใหม่ใช่ไหมเพิ่งออกมาเมื่อวันที่13
เป็น ใหม่ 13 คือใหม่สำหรับเราแต่สำหรับเราจะไม่ใหม่แล้วนี่แล้ว
สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใหม่เขาอาจจะฟังกันไปเยอะมากแล้ว PAE ครับโทษที
ก็ นั่นไง <laughs> มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พอแบบมีคนมาขอเพลงโทษทีเยอะมากบุมก็เลยแบบว่าบุมก็ดูนะร้องเอ๊ะ ชื่อก่อนนะ ก่อนหน้านี้คือเงียบมาก
คือเงียบไปสักพักแล้วเราก็เลยเริ่มถ่ายกัน
อ่ะนั่นแหละทุกคนคือพอบุมเห็นว่ามีคนมาขอเพลงใช่ไหมบุมทักไปหาน้องเลยว่าพี่ขอเนื้อหน่อยนะหาน้อง
เอาอีกแล้วเหรอของหมดอีกแล้วเหรอ
คลิปที่แล้วอ่ะมีแต่คนมาถามมีเนื้อไหมมีเนื้อไหมเต็มเลย
แหม
โอ๊ย
ดูดไม่ประหยัดเลยขอเพิ่มตลอด
นั่นแหละบุมก็ไปขอเนื้อจากน้องเป้มานะคะเรามา
ได้มากี่จี
ไม่รู้เหมือนกันได้มาหลายบาร์เลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
โอเคเรามาฟังกันเลยนะคะเพลงนี้ค่ะโทษทีค่ะ เสียงแบบ
โหยหวน
Damn, Sosa. You going crazy.
ตอนแรกนึกว่า เสียหรือเปล่า
นราธิวาสราชนครินทร์
สาทร
สลัมมันคำธรรมดา คนว่ามันธรรมดาแต่โทษทีครับกูทำมันดัง
โอ้ยคำนี้แม่งได้
พศ 2564ไอ้พวกเด็กเหี้ยมาทำสตังค์ไอ้พวกที่ดูถูกกูฝากเอาเพลงนี้เปิดให้มันฟัง Thug Life แม่งมาแรงสัตว์ติดในตัดบวกติดในโต เป็นแค่กระจูเด็กวัดแต่โทษทีครับกูเย็ดไฮโซไม่สนหรอกว่าเมืองไทยใครจะฉายหรือใครจะโชว์โถทำโมว่ามีคดีโถไอ้หน้าหีคดีไฮโลอย่าเรียกกูว่าไอดอลเพราะว่ากูเป็นแค่ไอ้เหี้ยแล้วก็
โอ้
fuck ไอ้พวกหีหมาเมายงเมายาพาให้เด็กดูถ้าเจอในกรอบสี่เหลี่ยมขี้ยาอย่างมึงบอกเลยเสร็จกูขนาดแม่งลายยันหน้า HI แทงมาสารเด็กเจ็ดรูกูแล้วพรีเซนต์สาทรบ้านเกิดกูทุกเพลงในชุดจากพระรามสามถึงยานนาวาพาเพื่อนพี่น้องเดินแรงในยุค
โอ้โหเดินแรงในยุค
ขอโทษทีนะครับพี่ที่เพลงผมนี้ไม่มีเปิดในจุกบางขวางคลองเป็นวัยหนุ่มไอสัตว์เพลงกูอะเข้าไปเปิดในคุก
โอ้
อาชีพแม่กูเป็นครูเขาอยากให้กูได้เรียนดีๆกูเรียนม.4 ม.3 โรงเรียนเกเรซ้ำชั้นกันเป็นปีๆ
เรียนเก่งเนี่ยได้เรียนเยอะกว่าคนอื่น
ชีวิตกูยิ่งกว่าหนังอะ no effect และ no CG กูบอกกับแม่กูว่าให้สู้และรอดูหนูอยู่ในทีวี
ดูหนูอยู่ในทีวี
พี่น้องพวกกูเคยเหี้ยเติบโตมาในกำแพงหลังกงแต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอยากเป็นคนดีก็ที่ล่างฝังลงกูเบื่อผู้ใหญ่เหี้ยที่แม่งดีแต่ทำนาบนหลังคนฟักดาราไอ้พวกหัวคุยพากันร่ำรวยแต่ไม่ช่วยสังคม
โอ้
ประเทศนี้แม่งโคตรดีจนคนไทยอยากไปที่อื่นแต่ว่ากูไม่เคยจะหนีต่อให้ต้องแพ้เป็นครั้งที่หมื่น
โหด
ระหว่างที่มึงนอนหลับรู้ป่ะไอสัตว์มีกูที่ตื่นเพราะอีกไม่นานพวกมึงคอยดูเด็กเหี้ยคนนี้ไม่จะขึ้นที่หนึ่ง
ดูโง่เยอะ เติร์กไล
เอาดิ
เอาจบแล้วเหรอ
2 นาทีกว่า
สั้นมากแต่ว่าพัน
พันแบบพัน
ทุกบาร์ โว้โว้ทุกบาร์โอเคครับทุกคนตามไป
จริง โอเค
recap กันนะครับ
ใช่ค่ะตามมาเลย
คลิปนี้อาจจะสั้นมากไปหน่อย
ตามมาค่ะทุกคน
ตามไป recap ไป